สวัสดีครับผมช่องบ่าวไทลื้อครับผม วันนี้งานกฐินที่บ้านนะครับ กินหอมตอมม่วนกับหมู่เปื่อนหมู่ฝูง หมู่ปี่หมู่น้องนะครับ
ตั้งค่าเครือข่าย
<laughs> เขาถ่ายอยู่ม่วนอยู่
นี่เดิน สิ้นเหลียง
เก็บบรรยากาศสนุกสนานกันไปนะครับ
บ้านมัน
กินเหล้าเมื่อตอนนี่บอกค่อยท่าเหมือนกันเนาะฮ้อนแก
กูกูขอเรียนสิ้นดีนะ สิ้นเดียวเลยอ่ะ
บ่ไหว
ป้ากูแปะเซเว่นอยู่
สวัสดีครับผมช่องบ่าวไทลื้อครับ
ยำซา
ซื้อเซเว่นเข้า
นี่ยำ
ครับ
บันลงเนี่ย
ยำซาจีนเนาะ
ครับผม
เข้าบันลงออกมาออกพี่มันตุ้งเนี่ย
อ๋อ
มันให้จำมาได้
หินหินปนซ้ายครับ
กินปนใช้
ห้องบริป้าไปตั้ง
วันนี้งานกฐินเนาะบ้านเฮาเนาะ
อันนี้บะเกียวเนาะส้มนี่บะเกียวเนาะ
อ่ะสส้มของเจ้าแม่กวนอิมเปิ้นนะ
ครับผม
เปิ้นฝูงก็
อันนี้เป็นห้องพักกีแล้วครับ
เหมือนนั้นจะได้อยู่ความหน้าความตากันนะครับ อัน อันนี้มาจากลำปูน
ครับแต่คนลื้อเหมือนกันครับ
เออคนลืออูลืออูลืออะ
ลื้ออย่างเดียว ลื้อลื้อลื้อ
เออ
เลื่อยอย่างเดียวครับนั่นโทรมาละเมียง
จะท่องกับแป้งเนาะจะท่องกับลือ
เลื่อเลื่อละปุ๊บเนี่ยมาได้ก็เลื่อละครับเลื่ออย่างเดียว
อันนี้เขาซอยตะไคร้ใส่
เลื่อสร้างไม่มาได้
ซาจิน
ลืมใครเลยกี้
น้ำอะไรไหน น้ำอะไรไหน
เออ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 ให้นึกว่า
กินง่ายๆ
หมานึกว่า
กินง่ายอยู่ง่ายหมู่เฮาม่วนม่วน วันนี้งานกฐินที่วัดบ้านทุ่งหมอกนะครับ
โอ้โหพอแล้วพอแล้วโอ้
สัญญาณเน็ตบัตรห้าบะ
เอา
มันมันมันจะหอมหอมขึ้นทำนักเลย
ของกูสัญญาณเน็ตบัตรห้าบัตรนี้
อืม
ส่งภาพตรงนี้
อยู่นี่บ่มีนี่
ลองปะครับ
อ่า
ลองเหรอ
อยู่นี่มันบ่สัญญาณมี
ลองลองลอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวห้าห้าข้างจานหาร้อยเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อนเนาะ
เอาหน่อยนะหน่อยนะ
ขาขาขาเจอก่อนเนาะ
เออนี่แหละ
ขา
เออ
เออนี่
เผาหัวกันเนาะเผาหัวกัน
เออ
อืม ซะอีกอ่ะเหมาะขนาดบ่าวไทลื้อครับผม เขาใครออกได้เปิ้ลมาได้
หายหายหน้าหายตา
นี่ครับ
เมื่อนั้นเมื่อนั้นปิกมาอยู่
ให้นะ
เออ
มื้อนั้นปิกมาอยู่บ้านครับบ้านเกิดครับบ้านทุ่งงอก
บ้านเนาะ เออ เออ
ตำบลม้างอำเภอเชียงมน
ครับ
ได้เมเนาะ
จังหวัดพะเยาในเมลำปู
อ๋อลำพูนปูนได้ไกล
น ปู น
บรรยากาศหลายอย่างหลายอย่างหลายแบบหลายอย่างเนาะหมดกันมานี่
ปีปลายละบ่ได้ปะเปินฟุ้ง
อืม
สองร้อยกิโลบ่ได้นะ
อืม
มาบ่ได้วะเอออย่างไดนะ
เออจะได้นั่นยัง ยังจะได้นั่นสองสองร้อยกว่าโลนี่เปิ้นเปิ้นอยู่เจ็ดแปดร้อยโลมันยังมาหมันเนาะ
เปิ้น นี่ นี่ยังผู้เฮเปิ้นมาบ้านเดินละข้างน่ะ
เออเดินละครั้งสองครั้ง
อยู่นี่ลำปูนนี่สองร้อยกิโลมาบ่ได้ปีกับสามเดือนพอหรอ
เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็กลับมาอยู่บ้านแล้วเนาะพ่อเล้งเนาะ
เออ เออ
เห็นบ่เหมือนก็กลับมาอยู่บ้านแล้ว
ถ้าถ้าเปิ้นฟุ้งจมูบาคูไว้นะถ้าอย่าบ่ได้มาเด้อตอนนี้นะ
ถ้าถ้าประมาณ
เขาบอกเขาจะตัดออกจากกองมรดกเลย
เอ่อ ถ้าถ้าถ้าประมาณนี่ตัดออกจากหนุ่มไทลื้อเลยเนาะ
ในนับเปิดโตฟาร์มก่อนเปิดโตฟาร์มเนี่ย
เออจะจะจะแปลงฟาร์มนี่ก่อนบัดนี้จะกลับมาอยู่บ้านนี่คือเขาจะทำฟาร์มนี่ก่อน
เปิด อ่าอ่า เอาทำ สกลฟาร์ม
สกลฟาร์มเกี่ยวกับเนี้ยนะ
ยกอ่ะเปิ้ล
ปศุสัตว์ทุกอย่าง
ปศุสัตว์เนาะจะเร่งเร่งไก่เร่ง
เร่งไก่เร่งแพะเร่งโฮ
แปะก็มีกะ
แปะ
แปะแพะ
แพะ
แพะ
แพะครบครบวงจร
แล้วแล้วถ้าอย่างไรเดี๋ยวเขาจะคอยไปแอวหาสกลฟาร์มนะครับสักวันหนึ่งเดี๋ยวเขาจะไปแอวหาสกลฟาร์มเนาะ ตอนนี้ล้อล้อกำลัง
เต็ม เต็มเต็มเต็ม
เต็มการอยู่
เต็มการอยู่
โชว์โชว์โชว์หน่อย
อันนี้เสือร้องไห้ครับ จัดไป
เออ บะย่าง
บะย่างแล้ว
บะย่างแล้วเดี๋ยวเขาจะซอยจุ
อันนี้อันนี้อันนี้เสือร้องไห้
เสือร้องไห้
เสือร้องไห้อันนี้อันนี้อันนี้ซอยซอยจุ
กินจีกินเขาบ่ได้
ว่าแป้งแป้งแป้ง
ที่แรกว่าจะที่แรกว่าจะย่างเขาบ่ย่างแล้วเนาะ
กี่ฟ้าซื้อป๋อง
สั่งไอ้เสือร้องไห้มานะครับเดี๋ยวเขาจะซอยจุเสือร้องไห้ให้กินนี่นะ พอดีว่าแม่อุ้ยร้อย เปิ่นนอนอยู่บนนี่เปิ่นบ่เปิ่นได้กินบ่ได้นะครับ อันนี้ ตายเปลี่ยนแผนแล้วบ่ย่างแล้ว <laughs> กินโชดๆดีกว่านะครับกินสด
เลยเป็นวงกลมนะครับ
ๆเพราะเราต้องใช้ไร
ต้องวนวนตามเข็มนาฬิกาน่ะ
หมดน้ำกินนั่นนี่
ทวนมาได้นะทวนมาได้นะ ทวนเข็มนาฬิกานี่นี่คือมันเมาแล้วนะ
ตาไปให้
ภาษาลือมันห้องใบหอมเต็มเนาะ
ตาแดง
สามแดดสามไม้
หอมบ่ใจหอมเต็มหอม
เนี่ยเนี่ยยันสามได้
ใบใบหอม
หอม
แต่ไข่หัวเขาโอ๊ะน้ำผึ้งเขาไปเนี่ยกันได้
มันจะออกจะออกคุ้มๆเลยล่ะ
ศูนย์มันติดน้อยไหมเดี๋ยวเอาติดไหม มันต้องลีนลูกเต๋า ลองลองจิ้มเหมือนกันนะเนาะ มันจะแซ่บเหรอแต่ตอนนี้มึนละ
คุ้มได้
น้ำปลา เกียร์เกียร์
แม่นเหรอของดีพะเยาก็ว่าของอร่อยพะเยานะ
ของล้ำ
ของล้ำเมืองพะเยา
ของขึ้นจือเมืองพะเยา
ปลาส้ม
แต่แต่ทางอีสานเขาจะเอาเป็นจิ้นจิ้นจิ้นนี่
นี่ครับ
อันนี้ของ
อันนี้ขาดบันไดครับ ของดีเมืองพะเยานะครับปลาสุ่ม
ปลาส้ม
จิ้มกับพริกพริกป่น สุดยอด
สุดยอดสุดยอด
น้ำเนี่ยวะเก๊กฮวยเนาะ
มันยินน้ำเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาเบียร์
เอามันยินนี่
มัน แรกว่าจะเอาเบียร์แต่มัน
ก็นั่นแหละ
ก็เลยกินเหล้าไง
แต่ซื้อเบียร์มาให้แล้ว
จะมัดจะมัดไว้ละ
ขาดไปไหนครับหอม หอมขาว
พี่ก็ลืมว่าจะห้ามสาวก็ลืม
กินหนึ่งครั้ง กินหนึ่งกินหนึ่งกีบกลางคืนหนึ่งครั้ง
อายุยืนกะ อายุยืนทั้งปีนึง อืมเหมาะ
สองเลยเหรอคืนนี้เสร็จแน่
สองครั้ง
สองครั้งเบิ้ลแน่
อืมอืมเหนียวตุ้ย
จำจำดาราสองคนนี้ได้ก่อนดาราสองคนนี่
ๆ <coughs> เหมาะเหมาะเหมาะ
เดี๋ยวนี้ไข่ห้างเขาเนาะ
ไข่หัง
ช่วงนี้บ่ได้ถ่าย
ช่วงนี้ไปอัน
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ถ่ายรูปเดี๋ยวถ่ายถ่าย
ไม่ใช่
กำกับในฟาร์มเนี่ยช่วงนี้กำกับในฟาร์มอยู่
ถ่าย โอเคครับผม
ไม่นาน
เสร็จได้นะ
อย่าลืมเลย
อ่ามักทายก
ประธานนะ
มักกะทายกกะ
อืมประธานจ้ะ
อันนี้เจ้าของบ้านนะครับนี่นะวันนี้
ประธานยัง
ประธานวัด
ขอ
กรรมการประธาน
ประธานวัดประธานกรรมการ
ประธานกรรมการ
กรรมการอย่างเดียวมันบินแล้วกระจอก
เดี๋ยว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 เอาน้ำจิ้มไปนะ
ประธานเลย
แล้ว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  เออเขาเออนั่นปตันจะกั
โอ้กินจิ้นไปได้กันล้ำเนาะโอ้โห
จิ้มไหนก็ล้ำ
ล้ำกว่านี้บ่มีแหมแล้ว
อันนี้มันบางล่ำ
บางลำนะบางนะโอ้จะเอียนบางนะ
ไหนเขาละ
ไหนเอาหนักกันก็
เออเออประมาณนี้ประมาณนี้เออนี่นี่ประมาณอย่างนี้
ประมาณนั้นแหละ นี่เลยเลยนี่เนาะ
นี่อย่างนี้ประมาณนี้อันนี้อันนี้นะเหมาะ
หนาเกินไป หนูที่ลืมยกเหล้าป่ะใส่
แก้ขาอะไรก็อะไรก็อะไรก็
แก้วไปพูดในก้อนกันน่ะ
โอ้ยบะ
อะไรก็
มาไหมมาไหม
แก้แก้ขาไปละ
เออ
นี่นี่นี่ป๊อปป๊อปป๊อปป๊อนี่นี่นี่ของแท้
ฮะ
บ่ละไปไปมักไทยมัก
ของแท้
ใส่แว่นตาให้กะในแว่นตาไปเนี่ยนะ
อื ม
ไปละ
ป๊อปป๊ออันนี้ลูกเตาของแท้ลูกเตาของแท้นี่
อืม
ลูกเตาลูกเตา
ไปพุ่น
จุลูกเตา
นี่ดาราสองคนเนี่ยมันหมดสัญญาจ้างแล้วตอนนี้เขาไม่ได้ต่อ
นี่
ค่ายเขาไม่ได้ต่อ
อันยังอันนี้อันยังก็
ช่อง YouTube ช่องนี้เนาะฮะ
อืมแม่นเนาะ
เปิดเฮาก็ตั้งใจทำเหมือนกันนะนี่
รับแต่ว่าเนี่ยผมมาตั้งแต่นู้นน่ะฮะ
เออไปเท่าไหม
มาเหรอ มาเหรอฮะ
เปิดเพลงเหรอครับ
แจ็คเอาเหรอ
เออ
สู้เหรอ
เดี๋ยวเอาคนเดียว
เอาคนเดียวเนาะเอาเอายืนเด้อ
ต่อครับพี่
นี่เนี่ยเอายืนกลางเลย
แต่ว่าไลฟ์ขนาดกันอ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
อ๋อแต่ว่าคืนต้องซื้อขึ้นเลยนะที่ว่าจะจิ้มจิ้มเราเราไปรับไปหน่อยมันนอนมันนอน
ฮะ
เอา
เดี๋ยวก่อนเอา
ละ
เอา
อ่ะลองพอไว้
ปาก
อืมแซ่บแซ่บ
แซ่บๆครับ
ครับ
กับผักกาดนาเห็นหน่อย
สุดยอดครับสุดยอด
ถ้ามันเป็นจีนบ่ได้บ่ได้มันก็บ่ล้ำ
ล้ำเนาะ
มันก็ต้องติดมัน
นี่มันมันหอม
อืม
มันจะมันแต่มันมันมันใส่น้าไปหน่อย
นี่อันนี้นี่อันนี้นี่อันนี้อันนี้เหมาะเลยนี่
นี่มันก็
ลูกหวาน
ไข่หนูกัน
มา
เออไข่หนูกัน
ขอตับสดๆจะกำลงเปิ้ล
แต่เนี้ยหวานว่ะ
เออปุ่นปุ่นปุ่นอ่ะ
เดี๋ยวจุตับเดี๋ยวขาเจอก่อน
มึงต้องกินก่อนแล้วก็ค่อยขาเที่ยวที่หลังเจ๊กะ
เออขาเจดีล้ำ
สองรอบกะ
<laughs> สองรอบ
ครับ นี่มะเขือครับ
มันจะมาเม่น
ว้าวว่าไปเลยขาเจอแล้วขาแฮมรอบนึง
เป็นการขึ้น
เหมาะล้ำขนาดปอดฝีมือเฮาปอเปิ้นเฮาอ่ะอีกอ่ะเปิดลาดบ่เปิดลาดขายจุบ่
โอ้ก็ได้อยู่แต่ถ้ามันเนาะ
เนาะอื ม
นี่นี่ยอปิ้นยอปิ้นไอ้ไอ้หยังก่ออันนี้ผ้าขี้ริ้วเนาะ
มามา
มันตอนตอนน้อยไปกับบัท่านะเอาตอนแบบพอดีพอดีคำ
เปิ้น กูอยาก ตอนนี้กูขยับแกงสุ่มประหลาดอันนี้กับประหลาดอ่ะ
ก็หายาก
อ่ะเอาซอยมาอีกก่อน เดี๋ยวกินจูเข่งเนี่ยอันนี้นะ
อืมอืม
เนาะอันนี้กินจูเข่ง
นานเขาห้องมันบรินไม่นะเขาห้องเนี่ย
ร้องพอละ ตะกี้
นี่ไม่ก่อนวะ
ตะกี้ตับบา เปิ้น
เราออกโรงงาน
มันกินไม่ได้หรอร้องพอละ
มันจะห้องอยากหนึ่งอ่ะ
ลิ้นฟ้าอีสานนี่ลิ้นฟ้า
พักประหลาด
อ๋อ คนอยู่ในหมู่
ฮะ
คนอยู่ในหมู่
มันอยู่ อันยังก่อนน่าหน่อย
เดี๋ยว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 
อำเภออำเภอนั่น
ลองเนื้อดูก่อน
มันต้องเดาลิ้นหน่อย
นะ
เนี่ยนะ
เอามาควันเลยเออเอาเอาคุยคุยใช้
พี่ บ้านผมห้องพักป่า
ยุ่มยุ่มใส่เลย
บ้าน
เออนั่นแหละ
นั่นกันห้องเหมือนเปิ้ลเลยกันไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายไม่ได้กินนึกเปิ้ลเลย
พื้นเมืองเนาะ
เอาละ
ลื้อนี่ขาดบ่ได้ละขาดบ่แคนบ่ได้ลื้อนะ
บะโคงอะโอเค
แคนบ่แคนบ่แคน
ก็บอกขวางนี่ก็ว่า ของน้ำนี่ต้องบอกว่า
โอ้ย ปลาปลาไม่ มีบักเลยซื้อ
ของน้ำนี่ว่าเล่นแถวต่อบอกวาง
โอ้
ล้ำขนาด
เหมาะเหมาะเหมาะ โอ้ได้ปลาแขวนด้วยให้มันเดาลิ้นขนาดนั้น
ปั๊บปั๊บไปเนาะ
ทราบบ่แคนบ่หม้อ
ครับตัวยิ้มตัวละวุ่นหนา
เดาลิ้นได้กะ
มันจะได้เดาดึกดึกเลย
อืมดึกๆเนี่ย
กับคนอื่นบ่นั่นนะ
เดา
ลอง
อ่ะลองลองเหรอ
เนี่ยนะ
เดากับตังบน
เออเออปนยาเหรอปนยา กูออกหลายละกูป้อก่อน
อันนี้เป็นเกาเหลาสมัยบกอนเนอร์นี่นะ
โบราณโบราณ
เออ แบบรสชาติแบบ เก่าๆเลย
ต้องสี่สิบขึ้นถึงจะกินได้
จนจ้านเพื่อน
สมัยโบราณเนี่ย สมัยอัน
เกาเหลาสูตรโบราณ
ปอสมัยเฮียนปอ
อ่า
สมัยอยู่อนุบาล
ดีปะโถนี่นะเขา
อนุบาล
รสชาติได้
ครูครูไร
รสชาติโอเค เราต้อง
กินกินกับข้าวนึ่งเนาะ นี่นะ